ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MidnightMax Channel นะครับ คลิปนี้ MidnightMax ก็จะมาช่วยคนดูตัดสินใจนะครับสำหรับคนมี Primo Gem จำกัดนะครับ ลงทุนกับตัวไหนจะคุ้มและดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณซิมตัวไหนเนี่ย คุณชอบตัวไหนมากๆ คุณสุ่มไปเลยไม่ต้องคิดนะครับ มันเป็นเกมเล่นคนเดียวนะครับ ทุกตัวละคร ห้า ดาวที่ทำออกมาเนี่ยสามารถผ่านคอนเทนต์ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของความเก่งกาจล่ะ Zhongli เนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่เรียกได้ว่าเป็น top meta ที่เก่งที่สุดในตอนนี้นะครับ ด้วยความสามารถที่มันมีโล่ที่หนามากๆ ที่สามารถลดเกราะนะครับธาตุทุกธาตุนะครับของศัตรูได้นะครับ มันจะเป็นตัวที่กางโล่ปุ๊บ ตัวละครของเราเนี่ยก็จะทำ damage ได้มากขึ้นมากกว่าเดิมหนำซ้ำยังปลอดภัยด้วยนะครับ ด้าน Artifact เนี่ยก็ถือว่าหาค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Zhongli เนี่ยเป็นตัวที่สามารถเล่น status Artifact ที่เป็นเลือดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมี Artifact ที่คุณคิดว่าเป็นเกลือพอสุ่มลงเลือดเยอะเนี่ย แล้วคุณมี Zhongli อ่ะมันคือสวรรค์ของ Zhongli เลยทีเดียวนะหนำซ้ำการลงทุนเนี่ยถือว่าถูกนะครับ เพียงแค่คุณมี Black Tassel มาเนี่ยนั่นเป็น best in slot นะครับ weapon หรืออาวุธที่ดีที่สุดสำหรับ Zhongli ประเภทแท้งได้เลยนะครับ ผมจะยังไม่พูดถึงด้านการทำ damage ของ Zhongli นะครับ จากไอเทม damage เช่น Staff of Homa หรือว่า Artifact ที่เป็นสาย damage นะครับ อันนั้นไว้จะเป็นคลิปสอนเล่นอีกทีแยกมานะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมใช้ Zhongli มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนแรกผมไม่อยากสุ่มตัวละครนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวสีน้ำตาลแล้วผมไม่ชอบสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าผม main เซียวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันเป็น best support for เซียวเลยก็ว่าได้ พอคุณมี Zhongli เนี่ยคุณไม่ต้องเล่นตัว healer ได้ด้วยซ้ำนะครับ โล่เขาหนามากจนที่ไม่มีใครทะลุโล่เขามาได้ง่ายๆครับผมในทีมที่เรามี carry อยู่แล้วนะครับที่สามารถทำ damage ได้ เขาเพียงแค่เข้าในสนามมากด E เท่านั้นพอครับ carry ของคุณทำที่เหลือได้นะครับ หรือถ้าคุณยังไม่มี carry Zhongli ก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้เหมือนกันนะครับ มันมี comp หนึ่งที่เรียกว่า Microwave Comp นั่นเป็น comp ที่จะใช้ Zhongli นะครับสร้างเสานะครับคู่กับ จี โอ เอ็ม ซี ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่ถูกมากๆ เพราะทุกคนมี จี โอ เอ็ม ซี อยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อเสีย meta มันเปลี่ยนไปได้ตลอดแล้วความสำคัญของโล่นี้อาจจะถูกลดลงนะครับ ผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เมืองหนาวเช่น Dragonspine นะครับ เป็นภูเขาน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิเย็น ซึ่งสามารถลดเลือดของเราทะลุเกราะ Zhongli ได้นะครับ ถ้าตัวเราหนาวเกินไปนะครับ หรือ Abyss Mage นะครับที่เป็นธาตุน้ำนะครับ ฟองสบู่เขาสามารถทะลุเกราะของ Zhongli ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมมองว่าเกราะเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไปอีกนานนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ช่วยเสริม damage ให้ทุกตัวละครในเกมได้นะครับ แล้วก็การ nerf เกราะของ Zhongli ให้หมดความสำคัญไปเลยจากเกมเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือว่าไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ โดยรวมเนี่ย Zhongli เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีแล้วสบายมากนะครับ รูปร่างหน้าตาดีนะครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างสนุกทีเดียวนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมที่ซื้อ Zhongli นะครับ ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัว support ในเกมนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีมูลค่านะครับมากกว่าตัว ดี พี เอส นะครับ ตัว Damage ตัว Carry นะครับ เพราะว่าตัว Damage ตัว Carry เนี่ยมันทำมาแล้วมันทดแทนกันได้ง่าย แต่ตัว Support ที่มีความ unique นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวนติหรือไม่ว่าจะเป็น Zhongli เนี่ยเป็นอะไรที่ทำทดแทนกันได้ยาก แล้วก็ตก meta ได้ยากครับ และนี่ก็เป็นสรุปในมุมมองของผมนะครับ เรื่องของความน่าสุ่มในตัวละคร Zhongli นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูคลิปแนวกระชับนะครับ แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็ให้ช่องนี้เป็นช่องสรุปของคุณได้อีกช่องหนึ่งนะครับ การดูข้อมูลหลาย ๆ ช่องเนี่ยเพื่อสรุปตัวละครก่อนซื้อเป็นอะไรที่ดีนะครับ ก่อนที่จะลงทุน เพราะว่า Primo Gem ของคุณมีค่ามากครับ ยินดีต้อนรับคนดูทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดูที่ติดตามผมมาอยู่แล้ว หรือคนดูใหม่ที่เพิ่งมาค้นพบช่องนี้นะครับ ผมจะทำคลิปแนวข้อดีข้อเสียแล้วก็ความคุ้มค่าในการสุ่มของตัวละครมาเรื่อยๆ เวลาที่มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีการทำไกด์สอนเล่นด้วยนะครับ วิธีการเล่นที่ดีที่สุดที่จะดึงจุดเด่นของตัวละครนั้นๆ ออกมารวมถึงข้อเสียของตัวละครนั้น ในการเล่นคืออะไร ผมจะมีการทำสรุปมาสอนเล่นด้วยครับ สามารถกด subscribe ได้นะครับ แล้วทุกๆ ครั้งที่ผมลงคลิปก็จะมีคุณติดตามอยู่ กดมาเถอะเราอยู่ด้วยกันมา สี่ นาทีแล้ว แล้ววันนี้ทุกคนก็ได้กันไปเต็ม max แล้วนะครับ วันนี้MidnightMax ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ